ดูดีมีสง่า อย่ามาอีกค่ะ เดี๋ยวเขาหากันนิดหน่อยนะคะ
ขยับก่อนนี่ค่ะ ผอก็ขยับนี่ไปก่อน
เอาไปทางคุณนายดีไหมคะ
อันนี้เอาไว้ข้างหน้านี้ดีไหมคะ
ไม่ค่ะ
อ๋อเอาไว้ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ไม่เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
นี่นั่งใกล้ๆกัน ดีนะคะ โอ้ยจะไม่เสร็จ
ใกล้แล้วเข้ามาอีกนิด ชิดแล้วเข้ามาอีกหน่อย
ใกล้เตาดีกว่าใกล้เจ้าเด้
ใกล้ข่อยเป็นหยัง
ฮะ
ใกล้ข่อยเป็นหยัง
เจ้าบ่อุ่นคือเตาเนาะ เตามีไฟแม่ ข่อยหนาวแม่
เอามา
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาพาพี่น้องมาชมบรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง กินเนื้อย่างแต่เช้าเช้ามื้อนี้
จักโมงจ้ะ
บ่ทันละเบิ่งนาฬิกาอยู่ทอมื้อวานนี่ล่ะข่อยว่า
ค่ะ วันนี้อากาศที่บ้านเรา
บรรยากาศบ้านสวนค่ะ
เย็นสบายมากินเนื้อย่างจ้ะพี่น้องจ๋าหมูกระทะ ที่สถานี บ้านสวนเรนเรดิโอจ้า
เอ แอน เค นะคะ ร้านหมูกระทะ เอ แอน เค
นี่จ้าพี่น้องจ้ามาเด้อผู้ใดซื้อมากินกับยาจ้า กระทะพร้อมคนก็พร้อมเรา
ก็พร้อม
แต่หมูยังไม่พร้อม <laughs> มาเด้อจ้าพี่น้องจ้านะคะกับอีกเช้านี้ที่บ้านสวนนะคะกับบรรยากาศที่
อันนี้ขอสิต้มเอา
สดชื่นนะคะต้มก็มีแล้วจ้ะ
เหรออ๋อจ้ะ
นี้นะคะคุณนายค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้มีคนบริการดีไหมคะ
ดีค่ะ ดีมากๆเลย แต่ยังมาขอบคุณนะคะที่บริการ จะกินเซน
มีอีกไหมคะวตี เดี๋ยวรอให้เส้นมันสุกๆจักน้อยจ้ะให้มัน
จ้ะ
ตอนนี้มันเป็นเส้นแบบว่าเส้นวุ้นเส้นที่เราเอามาจากอันในครัวของเราเป็นเส้นวุ้นเส้นแห้งเนาะบ่เป็นเส้นวุ้นเส้นแบบว่า
จ้ะ
อันเขาเจ้าเฮ็ดอันอหย่างก็คนอื่นมาอหย่างก็แบบเปียกเนาะ
อันนั้นเขาแบบเปียกแบบแบบเปียก
อืม
วุ้นเส้นที่เขาใส่เวลาอ่าจะยำ
แบบสดเนาะแบบสดเนาะ
เขาเรียกว่าแบบสดเนาะเฮานี่ก็ได้โอ้
เออเนาะ
เนาะฮือ
บ่คุ้นเคยเนาะ
เนาะบ่คุณเคยคือว่านี่ล่ะ
สิล่ะ คนเหมือนสวน
คนบ้านสวนคนบ้านบ้าน
สิว่า สิว่ามันนอกก็ได้นะ
เอ้ยบ้านนอกก็สิเป็นหยังเนาะ
ก็จังบ่ให้เกียรติเจ้าของโพสต์นอกว่า
โอ้ยเอาเขาก็เอิ้นให้ม่วนก็ได้
จ้ะ คือน้ำลายทากันแล้วกันนะจ๊ะคุณมันใส่ขารอให้สุกนิดนึง
ค่ะ
โอ้
รอได้อยู่ค่ะยังว่าการกินบ่ให้ผู้ใดลำนา
ย หอมบ่จ้าพี่น้องหอมบ่จ้า
เบิ่งในหมอกลงพุ่นน่ะเธอ พุ่นตะเวนกำลังขึ้นสีทองกำลังจับขอบฟ้าเบิ่งแน่
เหรอ เมื่อกี้เสียงนกอะไรร้องคะ
ข่อยฟังไม่ก่อนข่อยหูบ่ดี
ไปแล้ว
นกเขาตัวนั้น
ดูเลย
โอ้ยคือเสียงนกเขานี่
นกเขาคู่ภาคคู่ก็ยังขัน
นก จ้า
กาว่าวอนภาคค่อนก็ยังห้อง
จ้า
อ้ายภาคน้องคำเดียวบ่เอิ้นสั่ง
จ้า
บ่โทรหาน้องจ้อยจดหมายหน่อยก็บ่มี
มาสร้างว่าแท
แต่ว่าสมัยนี้บ่มีจดหมายนะคะ
้ ค่ะสมัยนี้เทคโนโลยี จี สาม จี สี่ เนาะ
จีหา
โอ้สมัยนี้ จี ห้า แล้วบ่เธอ
แล้วก็สิมีจีแล้วก็มีโอ้ยมันมีหลายจีกันเนาะ
เอา
ครับ ครับลูกครับตั้งใจเรียนันะลูกนะ
คร บครับตั้งใจเรียนนะลูก
เมื่ออื่นไปโรงเรียนจ้ะ
โอ้ยอนาคตข้างหน้า
หลานไส้ ย่าย่า
อนาคตเพิ่นสิได้เลี้ยงเฮาตัวนั้น
จ้ะมาไหว้สองย่าก็ธรรมดาแหละเนาะอืมปลูกบักม่วงก็ได้กินบักม่วง
จ้า อืม ชีวิตนี่แมน ชีวิตนี่อนาคตเฒ่ามากก็ฝากไว้กับลูกกับหลานนะเนาะพี่น้องเนาะ
จ้ะ เด็กคือ
อนาคต
ของชาติอืมแล้วผู้ใหญ่ล่ะคะ
ของชาติ ผู้ใหญ่เหรอคะ ก็อนาคตของชาติเหมือนกัน
ว่ามันอยากให้ลูกหลานดีเราต้องเป็นแบบอย่างที่ดีด้วยเหรอ
ใช่
อ้าวกินได้แล้วจ้ะ โอ้ยยาแม่ก็ยาวันใสนี่เนาะสูเนาะสู
อันนี้ของเจ้าบ่แมนมาเธอนี่
ของฉันนี่แหละค่ะ
เจ้าคือสิตูดมาทางข่อย
ฉันตูดไปเฉยๆ
นี่ของข่อยตูดมาทางนี้
อื
อื
มกินด้วยกันนี่แหละค่ะคุณนาย
ม ก็กินด้วยกันแต่ว่า
อย่าทำให้มันหกใส่ขาฉันนะคุณนายลวกเลยนะคะเป็น
ถอยถอยออกก่อน
เป็นนางด่างเลยนะคะ
ว้าย
เบาๆนะคะคุณนายอุ้ย ลงเคลียร์ให้
นั่นจังสั้นแล้วเจ้าก็
ลูกเดี๋ยว เดี๋ยวคอยเป็นห่วงเจ้าแม่
อย่ามาดูแลกว่าดีคักปานนั่น
คอยเป็นห่วง
อย่าดีน้ำใสหลาย
นี่
อย่าดีน้ำใสหลาย เงืดไหล
มาจ้าพี่น้องเศร้าๆจ้าก่อนเหตุการณ์เหตุงานเนาะจ้าเนาะเติมพลังจ้า
จ้า เติมพลังเนาะค่ะพี่น้อง
เมื่อคืนเพิ่นพากันกินกลางคืนเนาะอันซุ่มมัน คุณวิทยากับอัน
กับคุณมิกหนูก็โอกนกวันกับวิทยามากินเมื่อคืน
กนกวันนะ จ้า แต่ว่าห้ามบ่กินเนาะกลางคืนเนาะห้าม
จ้า ตอนนี้สมจิตกินอยู่กับไผ่คะ
วันใสค่ะ
ตีค่ะ โอ้สมจิตอยู่กับวันใสเนาะ
คุณวาสนา
โอ้สมจิตมีอย่างฮะนี่
มีวาสนาค่ะ
ป้าดตัว คุณสมจิตมีวาสนาค่ะพี่น้อง
คุณสมจิตมีวาสนาอยู่ข้างๆค่ะ
วาสนากับพี่สมจิตอยู่ข้างๆค่ะพี่น้อง
ค่ะ
นอก่อนอ
น้ำกันจ้า
จ้ะ
คักเนาะ
อันนี้ของยาใส่เด้อค่ะนี่ เมืองเนี่ย
มาจ้าพี่น้องจ้า แซ่บเลยยังมื้อเช้านี่ฮ้อนๆเลยจ้า
แล้วเบิ่งข่อย
ยังไม่เตรียมไว้ตั้งมื้อคืนจ้ะ
มึงข่อยเนี่ยคือเป็นจังซี่ โอ้ยแซ่บเด้
ตาเปาคือเด็กน้อย
สมัยข่อยเป็นเด็กน้อยข่อยเป็นจังซี่ล่ะ
บ่
สมัยฉันเป็นเด็กน้อยนี่นะคุณแม็ก ฉันน่ะเผาเผา
บ่
แก้มนี่ก็โยดเผาตัว
แล้วเป็นตาฮักแท้
เป็นตาหากผู้ใดมาเขาก็ว้ายลูกเจ้าจังไหนก็สมัครเฮ็ดคิกมิกอยู่จังซี่ <laughs> จังมานั่ง ข้างแหลมแหลมขี้โพเฮ็ดอามตาม
บ่
กินหมักหม้อขี้โพย่อย
ป๊าดพี่ดอก
ย่อยใจขี้โพแต่น้อยๆบ่ได้นุ่งเสียเลยค่ะพี่น้อง
ยีแก้มน้ำบ่
แต่ว่าแก้มนี่สังเกตได้แก้มนี่สิโยด
เพราะว่าพี่น้องดึงลายบ่
แม่นค่ะเพิ่นว่าหุ้ยมันเป็นตาฮักแท้
มาเด้อจ้ะมาเด้อมากินกับอันยำแม็กจ้าพี่น้อง
ลูกพ่อลูกพ่อนี่แม่นี่มีผู้เดียวเท่านั้นล่ะค่ะที่น่ารักที่สุด
อืม
ผู้ใดไกลมากก็มาดึงข้างเล่น
นั่นบ่
หนึ่งไปหนึ่งมาจนมัน
อืมเจ้าบ่ผู้งามก็โมบ่เจ้าบ่
แม่ลูกหมดพ่อหมดแม่มีข่อยละผู้ดีก็มูนั่นเธอ
ป๊า ด พี่น้องเบิ่งนะจ้ะ ตระกูลย่าแม็กอ่ะ นี่ข่อยเนี่ยผู้ให้ก็มัว
จี
อืม
ป้าดถูก
ผู้ให้
ทำไมเป็นตาอ่อนซ่อนแท้ ลูกหมดพ่อหมดแม่มีผู้เดียวล่ะพี่น้องเอ้ย
อัน ผู้ให้บัดนี้ พ่อกับแม่ย่าแม็กเนาะจ้ะเพิ่นแยกทางกันแต่น้อยๆย่าแม็กก็ถือยายกับป้าเลี้ยงนะจ้ะ ความที่เป็นผู้ให้ของข่อยนะ
จ้า
ป้ากับอันยายข่อยน่ะห่วงห่วงข่อยเด้
แต่ตัวเพิ่นหักแพงเนาะ
เพิ่นว่าข่อยผู้ให้
อืม
อย่างเขาล่อซั่นเด้
เขาล่อไปยังล่ะเขาล่อไป
เขาล่อไปหยอกเขาสิเย้ยแม่ผู้ให้แม่ห่วย
ที่ ที่เขานึกว่ามันยันผู้ให้ยัน
อืมหน้าก็บ่ทางดังก็บ่คมเพิ่นว่า
ที่โอ บ่คือบ่คือยาใสเด้ ยาใสนี่นะทางดังคุ้ม เพราะว่าพ่อแม่เพิ่น <laughs> มันก็ได้นี่ดังคมอีหลีเด้ค่ะพี่น้อง ผู้ใดสิบ่ยองเจ้าของเนาะเธอ
เอ้าให้กำลังใจเจ้าของก็ว่าไป
แม่นตัว ซองบัดใดโอ้ยตุลูตุลูอยู่ ผู้บกภูมิใจหลายซองกระจกบัดใดก็คิดฮอดอันอันพ่อกับแม่
บอกไปเลย
เพิ่นสร้างมา
บอกไปเลยผู้ขาสิกินผู้เดียว ผู้ขาสิกิน
ผู้ขาก็สิกินคือกันล่ะค่ะ
แซ่บอีหลีเลยพี่น้อง
ยามมื้อเช้ากินฮ้อนๆเนาะเธอเนาะ
จ้ะ ก่อนสิไปฟันฟืน
ก่อนสิ <laughs> ก่อนสิไปเฮ็ดฟันฟืนอันกองฟืนเฮาอยู่ไสล่ะอู้พูน่ะ
พูดน่ะ สามมือสิแล้วว่าเป็นหยังคุณเธอ
เมื่อยบัดใดเขาก็สิแล่นเขาห่มนั่นล่ะ
บ่กะสิลากไปฟันในโฮมอยู่เนาะป๊าดฉันเมาควันออกปากฉันแหม
อืม
อืม อย่าขวมใส่กันเด้อขันขวมใส่กัน เดี๋ยวพากันไปหาหมอดินี่ เบาๆนะจ้าเธอ คิดว่าเขาสิกินเบิดบ่เฮาเอาซ้ำอิ่มเนาะ
จ้า ทุกคนก็กินได้ซ้ำอิ่มนั่นล่ะ แต่ว่าตัวข่อยสิอิ่มข่อยก็หมดหลายเติบ
บอก
แม่นจ้ะ
พี่น้องว่าเสียวเด้ว่าซั่น เสียวสิเฮ็ดหมอกระทะขวมขากันเด้เนาะพี่น้องว่า
คันห้าขวบน้องใจขาข่อยนี่เจ้าสิเฮ็ดจังไหนพุ่นนะขาข่อยฮ้อนน่ะนี่จะจะซื้อเตา
ข่อยก็เอิ้นหมอแล้วเนาะ หนึ่งหนึ่งหกเก้าทันตัววีวอวีวอ
โอ้ยอื่นรถพี่บ่พี่บ่บ่ นั่นนั่นนั่นเสียงกาห้อง อันนี้เสียงนกกระจิบอันนึงเสียงนกกระจาบ
กาว่าว่อน กาว่าว่อน
ผ้าค้อน
มาหาห้องอยู่นำมันนี่เด้อ
เอาธรรมชาติของกา
บอก
กาก็ต้องห้องว่ากากา
เพิ่นว่า อี อีหยังก่ออีกาดำปี้ สิเทียมหงส์มันสิคือหรือ กาก็คือกา มันสิไปแฝงได้ มันสิไปแฝงหมู่หงส์หมู่ ผู้ที่เขาสีงามๆแฝงได้ก็บ่คือเพิ่นว่า แต่ว่ากาก็มีความความดำความดำสนิทของเขาก็เป็นสีที่เอกลักษณ์ของเขาเด้บ่แม่นว่าเขาบ่ดีเด้
แม่นบ่ เป็นเอกลักษณ์ของเขา นั่นก็คือตัวตนของเขา
จ้ะ
จ้ะ
ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีเนาะเขาก็มีดีนะที่เขามาเก็บกินซากโน่นซากนี่ใช่ไหม
จ้ะ
ก็จะทำให้สะอาด
นั่นก็คือการต่อสู้แล้วก็การทำมาหากินของนกนะคะ
นะคะ ในวิถีชีวิตของแต่ละ คนหรือ สัตว์ทุกชนิดเนาะก็มีวิถีชีวิตนะคะ
แม่นค่ะ
ของเขานะคะ
คือกันนี่แหละกับนกเขาแต่ว่าบ่แม่นนกเฮา นกเขาบ่แม่นนกเฮา
ดูไว้เอาเก็บไว้ดู เก็บไว้ดู
นกเฮาก็ต้องอยู่น้ำเฮานกเขาก็อยู่น้ำเขา
เฮาบ่มีนกดอกเฮา
บ่มีจังไดพุ่นน่ะพุ่นน่ะมันตัวนึงบินมาแล้วพุ่นน่ะ
เฮา บ่แม่นบ่แม่นว่าเฮาบ่มีนกแบบว่านกเข้ามาขังกรงเนาะเฮาบ่เฮาบ่ต้องการจุดนั้นเนาะ
จ้ะ
เฮาต้องการแบบดูดูจากธรรมชาตินะคะ ขี้ปล่อยแล้วมาจากพี่น้อง
อันนี้คืออีหยังนี่
นั่นคือไส้ตัน
โอ้มีว่าใส่ตันหมดเนื้อย่างนี่
จ้ะ ไม่ธรรมดานะคะ
อืม
ไม่ใช่มีเฉพาะของเรานะคะลูกค้าทุกคนมีหมดจ้ะ
เหรอคะ
จ้ะ
โอ้มีไส้ตันนำ มีไส้ตันด้วย
คุณนายแสบปะคะ
แซ่บอยู่ค่ะ
เอาทั้งสองเลยค่ะคุณนาย
โอ้ขอบคุณค่ะ
บริการดีเนาะ
บริการดีเนาะเธอนี่ ฉันไปใส่มาใส่ฉันสิบ่ลืมเธอหรอกว่าเธอดีกับฉัน
ฉันก็ไม่ลืมเธอเหมือนกัน
เข้าหากันเนาะดีกว่าสร้างกันเนาะพี่น้องเนาะ
เอาวุ้นเส้นออกก่อนนะคะป้าดอีปูอีนั่งปูค่ะอีนั่งปูจ้า มันปูอัด
นั่งปูอาร์ตบ่
ป๊าดซ้ำนี่อิ่มบ่นี่คุณ
ใส่
คุณมันใส่ ถ้าบ่อิ่มฉันเสียวลงให้อีก
ฉันไม่อิ่มหรอกค่ะ
ฉันบ่อิ่มหรอกค่ะ
หลังกล้องนี่ฉันสิกินบักคักแหละ
บ่คะ
หน้ากล้องกินแบบ
ตามสบายนะคะคุณนายการรับประทาน อาหารเช้า
อาหารเช้าค่ะพี่น้อง แต่หลังจากที่รับประทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อย ผอ.
ก็จะมีก็จะมีความสุขกับการทำงาน
ก็จะมีความสุขกับการทำงาน
สุขบ่คะสุขบ่
สุขอยู่ค่ะสุขคักสุขแน่ สุขที่จ้า
อาจารย์พี่น้องจ้าวุ้นเส้นเด้อ วุ้นเส้น ร้อนร้อน
อันนี้ของยาใสจ้า โอ้ยบรรยากาศดีเนาะ ชีวิตบ้านๆที่ตื่นขึ้นมารับประทานอาหารเช้าๆร้อนๆกับบรรยากาศที่ หมอกลง หมายความว่าเขาสู่อากาศหนาว บ้านเฮายังมาท่านเศร้าหนาวอยู่พี่น้อง
ดีเนาะอยากมานอนเต็นท์เนาะ
แมนอยู่
อยากมากางเต็นท์อยากมาเฮ็ดคือเด็กน้อยไหม
จังสั้นดอกว่าจี
อืม เบิดลิ้นเลยจ้ะพี่น้อง กินอย่างเดียวบัดนี้หอดหมองเจ้าแล้วจ้ะ มาล่ำเต้นโซ่เสร็จแล้วหอดหมองเจ้าได้บัดนี้
เจ้าว่ากินแล้วก็มีเสียงตัว เพราะว่าข้ากินก็เลยบ่ได้คุย เธอบ่สดน้ำบ่เธอสดน้ำร้อนๆ
ฉันสดยังไม่ได้หรอก
เธอคือเป็นอย่างยังสดบ่ได้ อืม สดน้ำเบิ่งเอาน้ำใส่สดเบิ่งมาเสีย
กลัวห่อน
โอ้ยแต่อยากจะไปง่วงคัก
แต่ซ้ำนี่ก็ แต่ซ้ำนี่ก็ควนออกปากฉันอยู่
<laughs> ควนออกปากนี่หมายความว่าระบบการทำงานของร่างกายดีดีหรือบ่ดี เธอ
สิบ่ดีอยู่บ่
คนจังออกปากเนาะ ใครอยู่คนออกปากคนออก คนออก
กินอีหยังอยู่นี่ กินอีหยังอยู่นี่โอ้ยเนาะ
คอยว่าคิดเห็นว่า ผมไม่ได้คิดเห็นว่าเจ้าเป็นเป็นยักษ์ที่นี่บ้านดอก เจ้าเห็นบ่ควายเธอที่สามีลานั่น
อืม
พระอันนั้นพระอภัยมานี่ ควายเธอก็ไม่มานั่นแหม่ควายเธอที่สามีลาเจ้าเห็นบ่
เห็นอยู่ค่ะฉันไปถ่ายรูปมาแล้ว
กู เหรอ <laughs> เจ้าจะคิดว่าขอยคิดว่าเจ้าเป็นจังซั่นเด้ อย่ามาควนออก
แล้วแต่สิคิดเพราะว่าความคิดของเจ้านั่นมันก็อยู่ในสมองเจ้าเนาะข่อยบ่ได้ยินเด้
เพราะข่อยมองอยู่แล้วข่อยขึ้นไปเลยข่อยคิดไปเห็นเห็นภาพเลยคือจังหวะ
ว่าอย่างไงเป็นยักษ์พี่น้อง
คันแม่นข่อยเป็นจังซั่นข่อยสิเป็นจังไหนเนาะ เจ้าเจ้าก็คิด มันจังมานั่งเป่าเหนื่อย ควนออกปากออกออกหูน้ำมันนี่ หัวเราะวันละนิดจิตแจ่มใสเนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นสิสมัครอ้อ
เอากะร้องคืนเบิ่งกันนะเอานั่งกินข้าวน้ำกันอยู่นี่ เจ้าหังหม้อว่าควนออกหูออกตาข้อยก็คิดพ่อหน้ายากคิดดีมากพุ่นแล้ว
ขอถามนี่เจ้าเบิ่งข่อยคือข่อยเป็นยักษ์บ่
บ่เจ้าเว้าข้อยก็เลยคิดเบิ่งภาพแหม่
อืมเจ้าคือซื่อๆแล้วเจ้าอย่าบอกออกมาคันเจ้าคิดอีหลีก็ได้เจ้าถนอมน้ำใจข่อยไว้แน่
จำ โอ้ย
คันเจ้าคิดซื่อๆข่อยก็บ่ว่าเจ้าดอก
บ้านข่อยแน่เมืองแล้วคันเจ้า
แต่ข่อยขอร้อง
คันสมมุติว่าเป็นจังซั่นจริงๆคือที่ข่อยคิดนี่เจ้าคือสิสวยงาม
อ๋อเหรอ
สวยงามตามวัยจ้ะ
อ๋อเหรอคะอันนี้ย่องบ่คะนี่
แม่นแต่ว่าจริงๆทุกมื้อนี่ที่ผ่านไปเห็นวัยรุ่นนี่เขาก็สิแต่งตัวขีดเป็นยักษ์เป็นอย่างมีเด้
บ่
แม่นจ้ะ เพราะว่ากำลังจะเริ่มฮิตแต่แต่แต่ก็จะมีเป็นบางพื้นที่
แต่เส้นเจ้ากำลังจะเปื่อยแล้ว เวลาข่อยเว้าคุณยังควันคือออกปากข่อย แสดงว่าอากาศมันเย็นเนาะ โอ้ยกินคำใหญ่ๆสะใจดีจ้ะพี่น้องคำตาสวด ตะกี้ยาแม่เข็นเพิ่นลงคลิปเพิ่นกินมากินกินคำใหญ่ๆเถอะยังไงสิยำได้ยาแม่ลองเฮ็ดเบิ่งเดียวโอ้สุดยอด
โอ้ยเนาะ คำตาสวดเพราะว่า
อืม เป็นน้อยๆเนาะ ดูให้ซ้อนยอมกิน ไม่ได้กินหรอกจ้ะบ่เคยพอ เจ้าเห็นบ่ตั้งน้อย
จ้า
ปลาทูตัวหนึ่ง แบ่งสามคนปลาทูตัวน้อยๆเข่งละ
อืม
ห้าสิบตังค์ ปลาทู
จ้า
เกิดท่านบ่คะ
บัวค่ะ
<laughs> ดูสีหน้าแล้วนะจะท่านนะคะ
ท่านยุตวาบ่มีแม้กระทั่งเงินสิไปซื้อปลาทูไหมค่ะ
โอ้บ่ปาด
ชีวิตบ้านๆชีวิตเอ่อ ที่ผ่านมา
ปลาทูตัวหนึ่งน่ะจ้ะยายยาแม็กอะเพิ่นจะสอน ยายยาแม็กซื้อยายแทงนะจ้ะ แต่ว่าเพิ่นเสียชีวิตแล้วที่ยาแม็กเบาออกในคลิปมันจ้ะ ซื้อซื้อยายแทงเพิ่นเก่งเก่งจ้ะ
แล้ว อืมจ้ะ
บัดนี้ ก็มีสามเอื้อยน้องเนาะลูกพ่อเก่าจะมีสามนะคะอัน
จ้ะ
บ้านยาแม็กอะลูกพ่อแม่มี
จ้ะ
สองร่วมเป็นหาคนจ้ะพี่น้องหาคนถือว่าเสียไปแล้วเหลือแต่ยาแม็กผู้เดียวเนี่ยเสียไปสี่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
บัดนี้ย่ำกินข้าวเนี่ย ปลาทูเนาะ
จ้ะ
ตัวนึงนี่แบ่งสามดิ
จ้ะ
แบ่งสามมีท่อนหัวท่อนกลางท่อนหาง
จ้ะ จ้ะ
เจ้ารู้บ่ว่าข่อยเลือกหยัง เจ้าเจ้าเลือกข่อยเลือกท่อนใดเจ้าหูบ่
บ่
ข่อยจะบอกให้เจ้าฟัง
จ้ะ
ข่อยเลือกท่อนหัว ข่อยสิเอาโต โตกลางน่ะข่อยจะให้น้องสาวหางข่อยจะให้น้องชายอืม
จ้ะ จ้ะ อืม
ข่อยนี่โอ้ยวาสนาข่อยเนี่ยได้กินตะขี้ปลาทูกับหัวปลาทู
ตี
อืม
โอ้
เนื้อเนื้อมันสิเอาให้น้องกิน
ตะกี้ก็สิบ่ฮู้ปลาทูเพราะว่าพ่อข่อยนั่นคุณพ่อข่อยนั่นชื่อว่าพ่อเตี้ยแม่ชื่อว่าแม่ติง
ว้า สองต่อตัวนี้
สองตัว <laughs> น้องข่อยนี่มีหกคน น้องข่อยชื่อตั้งชื่อตู้ชื่อตูน
อืม
ชื่อน้อง
อืม
แล้วก็ไผอีกน้องข่อย
จำซื้อน้องบ่ได้พี่น้อง
น้องน้อง <laughs> มีคุณน้อง คุณตั้งคุณนิดคุณตู่ คุณตุน แม่นหาคนหูกับข่อย
อืม
คิดเบิ่งว่าพ่อกับแม่ข่อยนั่นพ่อข่อยไปปั่นสามล้อ
สมัยตะกี้ลำบากเนาะ
แม่น ล้างมือแล้วก็บ่ได้ล้างมือ
อืม แต่ว่าก็อาชีพดีได้สุจริตเด้
จ้าสุจริตเพราะว่าสมัยตะกี้เพิ่นมักจะปั่นสามล้อแม่คุณ
อืมข่อยเคยเห็นข่อย
บาทที่นี่
สามล้อที่น่ารัก
มือใดอันแม่เขาไปตลาดเขากับพาน้องเขาไปนั่งถ่ายอยู่หวนทาง
อืม
ย่างไปเพิ่นบ้านเพิ่นพายกับตาไปเอาขนมเพิ่นจะซื้อขนมมาให้ อันนึงน่ะแบ่งกันนี่
อืม
ขนมขนมปาดขนมสั้นขนมหยัง
สามล้อผู้น่ารักเดี๋ยวมื้อหน้าข่อยสิเว้าเรื่องสามล้อผู้น่ารักให้เจ้าฟัง
จ้ะ
ว่าเป็นหยังคือน่ารัก
บอกเพิ่นว่าความลำบากของพ่อนี่ก็จนได้ไห้น้ำความลำบากของแม่ก็ไห้น้ำบ่อยากเว้ากันเว้าแล้วคือฮอดเพิ่นเพราะว่าเพิ่นหนีจากตั้งแต่วสอายุได้ยี่สิบสามเพิ่นเสียแม่นจ้ะ
เพิ่นเสียบ่เพิ่นเสียชีวิตบ่ อืม
เพิ่นแบบว่าเป็นท่านท่านเลยเพราะเพราะว่าพอเสียชีวิตไปสามปีแล้วแม่ก็เสียชีวิตไปน้ำหลัง
อืม
น้องอีกห้าหกคนผู้ผู้น้องผู้คุณตู่นั่นเราก็ออกโรงเรียนพอดี
อืม
ได้รับความ กรุณาจากคุณแสงชัยขันโทที่ไปเหตุงานอยู่กรุงเทพ
โอ
เพิ่นว่าถ้าไม่มีใครก็พาน้องๆมาอยู่ด้วยก็ได้
้ เหรอโอ้ใจดีใจงามเนาะ
จ้ะ ก็ดีอยู่ค่ะไปทางไหนมาทางไหนก็พ่อผู้ใจบุญ
อืม จ้ะ พ่อแม่มาอยู่กะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปหา
จ้ะ
จะรู้บ่ว่าอั่น
ข่อยก็
ทุกมื้อนี่ข่อยข่อยบ่ค่อยได้ไปวัดเนี่ย
ข่อยก็ได้
มีมีคนใส่บาตรให้ข่อยซุมื้อเด้
จ้า จ้า
เอื้อยข่อยพุ่นอยู่ทางบ้านกลางพุ่นน่ะข่อยสีเขาไปให้เพิ่น
อืม
ข่อยบ้านเฮายังอยู่ไกลเนาะอยู่ไกลวัด
จ้า
ข่อยสีเขาไปให้เอื้อยใส่บาตรให้อยู่บ้านกลาง
จ้า
เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหน้าข่อยสิพาเจ้าไปหาเอื้อยข่อยข่อยสีเขาไว้แล้วเนี่ย
จ้า จ้า
เขาใกล้สิเบิดแล้วมื้อนี้หมู่บ้านข่อยก็โทรไปหาอยู่
จ้า
บ้านสิเอาเขาไปส่งอย่าเอามาอย่าเอามา
จ้า จ้า
เกรงใจ
จ้า
เป็นคนที่เกรงใจ แต่ว่าข่อยซีเขาไว้แล้วข่อยบอกว่า อยู่นี่นั่งบ่ได้ไปวัดนั่งอยู่ไกลวัด ให้เอื้อยไป
เมาเราอย่าพากันบีให้เด้อ
ให้เอื้อยไปเฮ็ดแทนข่อยบอกเอื้อยข่อยว่าบ่ต้องห่วงแล้วบอกว่าเราเฮ็ดให้
จ้า
อืมแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้ข่อยพร้อมเด้
จ้า
เจ้าเคยได้ยินบ่อุทิศส่วนกุศลให้คนเป็นให้อยู่เย็นเป็นสุขให้เจริญเจริญ
ได้ยินกับบาทที่นี่ล่ะบาทที่นี่คอย
เออนั่นน่ะ ทำบุญให้คนเป็นก็ได้ได้เจ้า
โอ้จังสั้นดอกว่าตี
อืม อุทิศให้กับคนที่ผู้ พ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้อง
จ้า
ที่ล่วงลับไปแล้วเฮากับ
จ้า
อุทิศหาเพิ่นอุทิศหาเทวดา
จ้า
อันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงมาแต่ละสั่นแต่ละสั่นแล้วก็มาหา
จ้า
พ่อหาแม่เฮาแล้วก็
อืมจ้า
ขออุทิศให้กับตัวเราให้เรา
จ้า
อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดี มีความสุขความเจริญ โชคดีร่ำรวยถึงตัว
เอานี่คุณชอบปู
ทำไมรู้ว่าเราชอบปูอะ
ก็ก็เห็นตัวเองกินปูอยู่เนาะ
อ๋อก็กินกินได้ทุกอย่างอ่ะ
แต่ย่าใส่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่กินได้
ที่ที่กินได้ แต่บางอย่างก็ก็กินไม่ได้ก็ไม่กินนะคะ เห็นผู้ให้สิก็เลือกอยู่นะคะ
มันมี จ้ะ
อาจารย์พี่น้องความสุขความสบายใจเนาะยาแม็กกับยาวันใสนะคะเอามาฝากวันละเล็กวันละน้อยนะคะ
เอามาฝากมือละเล็ก
กับความสุขนะคะ ดูแล้วก็ขอให้มีความสุขเพลิดเพลินเจริญใจเด้อจากพี่น้องจ๋าอย่าถืออย่าซ่าอย่าแม็กถอนะคะ กับยาวันใสนะคะ
จ้ะ
มื้อนี้ก็ คือเก่านะคะ ขอให้พี่น้องนะคะ มีแต่ความสุขกายสบายใจสุขมื้อนี้สุขตลอดไปนะคะยาแม็กก็คงจะลาคลิปตรงนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าเจอกันนะคะ คลิปต่อไปอย่าลืมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกด subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี นะคะ ทุกท่านว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่าเอฟ
จ้ะ
ซี ใหม่เนาะนะคะที่มาเพิ่มมาเติมให้กับยาแม็กนะคะ
จ้ะ
แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะบ่พลาดนะคะ กับทุกคลิปนะคะ ที่ยาแม็กเผยแพร่ออกไปให้พี่น้องได้รับชมกันนะคะแล้วก็พี่น้องนะคะ มีความสุขหลายๆมื้อนี้ยาแม็กกับยาวันใสไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ